สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องผักที่เอ่อเรียกว่าคุ้นเคยกันดีมากๆเลยนะครับมะเขือเปราะ คือดูเหมือนเป็นผักธรรมดาธรรมดาที่เราเห็นตามตลาดกินกับน้ำพริกบ่อยๆ แต่จากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมาเนี่ย โอ้โห มีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่เยอะเลยครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เป็นผักที่แบบว่าอยู่คู่ครัวไทยมานานมากจริง ๆ ทั้งเรื่องอาหารแล้วก็ยังมีเรื่องสรรพคุณทางยาในสมัยก่อนด้วย น่าสนใจมากค่ะ
ครับครับ อย่างที่บอกคือผูกพันกับวิถีไทยเรามานานมาก เป็นผักประจำบ้านเลยก็ว่าได้ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันดู จากข้อมูลที่มีว่า เอ๊ะผักบ้านๆแบบนี้เนี่ย มันมีดีอะไรซ่อนอยู่บ้าง
ดีเลยค่ะ มาลองดูกัน
ถ้าเริ่มจากเรื่องเก่าๆก่อนเลยนะครับ ข้อมูลจากตำรายาไทยโบราณเนี่ยเขาก็มีบันทึกไว้นะครับว่า เออใช้ส่วนต่างๆของมะเขือเปราะ ทั้งช่วยลดไข้บ้าง ขับพยาธิหรือว่าบรรเทาอาการเกี่ยวกับเอ่อทางเดินอาหาร
อืม ค่ะ
ส่วนในครัวนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ชัดเจนมาก แกงเขียวหวาน แกงป่า
ขาดไม่ได้เลยนะคะ
ใช่ครับ หรือกินสดๆ จิ้มน้ำพริกนี่ก็อร่อยสุดๆแล้ว ทีนี้มาถึงประเด็นหลักเลย ที่ผมว่าว้าวมากๆ จากข้อมูลชุดนี้ คือประโยชน์ต่อสุขภาพที่เอิมหลายคนอาจจะยังไม่รู้จริง ๆ เรื่องแรกเลยนะครับ มีงานวิจัยจากมมหาสารคาม เขาพบว่าในมะเขือเปราะเนี่ยมีสารกลุ่มโพลีฟีนอล
ค่ะ โพลีฟีนอล
ครับ ซึ่งสารตัวนี้เนี่ยมันมีส่วนช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลในลำไส้ของเราได้
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะมันอาจจะไปเออสอดคล้องกับภูมิปัญญาคนสมัยก่อนหรือเปล่า ที่เรามักจะเห็นว่าเอ่อเขานิยมกินมะเขือเปราะเนี่ยคู่กับอาหารที่มีแป้งเยอะๆ หรือกินกับข้าวเยอะ
อ่า จริงด้วยครับครับ
ๆ ค่ะ การเจอสารโพลีฟีนอลตัวนี้ก็เหมือนมาช่วยยืนยัน หรือให้คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์กับสิ่งที่เราทำทำกันมานานแล้ว
ใช่เลยครับ เหมือนจิ๊กซอว์มาต่อกันพอดีเลย แล้วก็ยังมีอีกเรื่องที่ข้อมูลระบุชัดมากๆ คือเรื่องสารต้านอนุมูลอิสระครับ ในเปลือกในเนื้อมะเขือเปราะเนี่ย อุดมไปด้วยพวกฟลาโวนอยด์และก็กรดคลอโรเจนิก
ค่ะสองตัวนี้เด่นเลย
ครับ ซึ่งก็รู้กันอยู่แล้วว่าช่วยปกป้องเซลล์ ชะลอความเสื่อมของร่างกาย ช่วยเรื่องผิวพรรณได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
ซึ่งถ้าอยากได้ประโยชน์จากสารต้านอนุมูลอิสระพวกนี้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยหน่อยนะคะ ข้อมูลก็แนะนำว่าการกินแบบสดๆเนี่ยจะดีกว่า
อ๋อ กินสด
ค่ะ เพราะว่าสารสำคัญบางตัวโดยเฉพาะพวกนี้มันอาจจะสลายไปได้ง่าย เมื่อเจอความร้อนจากการเอ่อปรุงสุกนะคะ
ๆอ๋อ ครับครับเข้าใจเลย แต่ว่าพอกินดิบ เอ๊ะ ในข้อมูลก็มีเตือนเหมือนกันนี่ครับว่าถ้ากินดิบมากไป อาจจะเจอสารที่ชื่อเอ่อโซลาไนด์ใช่ไหมครับ ที่ทำให้มึนหัวคลื่นไส้ได้
ใช่ค่ะ มีสารตัวนี้อยู่จริง
แล้วทีนี้มันจะขัดขัดกันไหมครับ ระหว่างประโยชน์กินดิบกับข้อควรระวังนี้ เราควรมองยังไงดีครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือเอ่อสารโซลาไนด์เนี่ยมันมีอยู่จริงในพืชตระกูลมะเขือนะคะ ไม่ใช่แค่มะเขือเปราะ แต่ว่าโดยปกติปริมาณที่เรากินมะเขือเปราะดิบแกล้มน้ำพริก หรือว่าใส่ในอาหารอื่นๆทั่วไปเนี่ยค่ะ มันไม่ได้เยอะมากพอที่จะทำให้เกิดพิษร้ายแรงอะไรนะคะ คือร่างกายเราพอจะจัดการได้
อ๋อครับ
ความเสี่ยงมันจะเพิ่มขึ้นก็ต่อเมื่อเราบริโภคในปริมาณที่เอ่อมากผิดปกติจริง ๆ ดังนั้นการกินสดในปริมาณพอเหมาะแบบที่เรากินกันทั่วไป ก็ยังถือว่าปลอดภัยค่ะ แล้วก็ได้ประโยชน์จากสารต้านอนุมูลอิสระอยู่
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือกินได้แต่ก็เอ่อควรกินแต่พอดีพอดีเหมือนอาหารอื่นๆทั่วไปนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ หลักการเดียวกันเลย
นอกจากนี้ข้อมูลก็ยังบอกอีกว่ามะเขือเปราะมีใยอาหารสูง อันเนี้ยหลายคนน่าจะพอรู้กันอยู่แล้ว ก็ช่วยเรื่องระบบขับถ่าย ลดปัญหาท้องผูกได้ดีเลย
ค่ะ อันนี้ประโยชน์คลาสสิกของผักหลายชนิดเลย รวมถึงมะเขือเปราะด้วย แล้วก็ขอเสริมอีกนิดนะคะ มีงานวิจัยอีกชิ้นจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ครับ
ค่ะ ถึงแม้ว่างานวิจัยนี้จะยังศึกษาในสัตว์ทดลองอยู่นะคะ ยังไม่ใช่ในคนโดยตรง แต่ผลเบื้องต้นก็น่าสนใจค่ะ คือเขาพบว่าสารสกัดจากมะเขือเปราะเนี่ยอาจจะมีส่วนช่วยลดระดับไขมันในเลือดได้ด้วย
โห อันนี้น่าสนใจมากครับ
ค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกนะคะ ยังต้องรอการศึกษาเพิ่มเติมในคนต่อไป เพื่อยืนยันผลตรงนี้ให้ชัดเจนขึ้น
ครับผม แต่ถึงจะมีประโยชน์เยอะแยะแบบนี้ ก็ยังมีเอ่อข้อควรระวังอีกเรื่องที่ข้อมูลเน้นย้ำไว้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เรื่องนี้สำคัญเหมือนกันคือเรื่องของโพแทสเซียม
โพแทสเซียม
ค่ะ เนื่องจากมะเขือเปราะเนี่ยมีโพแทสเซียมค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคไต หรือว่าเอ่อคุณหมอแนะนำให้ต้องจำกัดปริมาณโพแทสเซียมในอาหาร กลุ่มนี้ควรจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง หรือควรจะปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการก่อนนะคะ ก่อนที่จะบริโภคมะเขือเปราะเป็นประจำ
อ๋อครับ ชัดเจนเลย เพื่อความปลอดภัยของตัวเองเนอะ
ใช่ค่ะสำคัญมาก
ข้อมูลครบถ้วนดีจริง ๆ ครับ ทั้งประโยชน์ ทั้งข้อควรระวัง แล้วถ้าเราอยากกินมะเขือเปราะให้ได้ประโยชน์เต็มที่แล้วก็อร่อยด้วยล่ะครับ มีคำแนะนำไหมครับ
มีค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ อย่างแรกสุดเลยคือล้างให้สะอาด อันนี้สำคัญมากนะคะ เพื่อลดพวกสารเคมีตกค้างต่างๆ
ครับผม
ส่วนวิธีการกินนี่จริงๆก็ได้หลากหลายเลย จะกินสดๆ จิ้มน้ำพริก อันนี้ก็อร่อยได้สารต้านอนุมูลอิสระดี หรือจะนำไปลวกเล็กน้อยก็ได้ หรือใส่ในแกงต่างๆ ที่เราคุ้นเคยกันดี แกงเขียวหวาน แกงเผ็ด
แกงป่า
ใช่ค่ะ หรือจะนำไปผัดก็ได้เหมือนกัน ก็ยังได้คุณค่าทางอาหารที่ดีอยู่ค่ะ การกินหลากหลายรูปแบบก็ช่วยให้เราได้รับสารอาหารที่เอ่อแตกต่างกันไปในแต่ละวิธีด้วยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ โอ้โห พอได้มาฟังข้อมูลเจาะลึกแบบนี้แล้วเนี่ยทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับว่า มะเขือเปราะที่ดูเป็นผักธรรมดาธรรมดาพื้นๆมากๆเนี่ย จริง ๆ แล้วคุณค่าเขาไม่ธรรมดาเลยนะครับ ทั้งเรื่องสุขภาพ เรื่องวัฒนธรรมอาหารไทยเราด้วย
นะคะ แล้วเรื่องราวของมะเขือเปราะวันนี้ ก็อาจจะเอ่อชวนให้เราลองคิดต่อได้นะคะว่า ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยยังมีพืชผักหรือสิ่งของธรรมดาธรรมดาอะไรอีกบ้าง ที่เราอาจจะมองข้ามคุณค่าหรือเรื่องราวที่น่าสนใจของมันไป ลองสังเกตดูนะคะ บางทีการที่เราตั้งคำถามกับสิ่งใกล้ตัวแบบนี้ อาจจะนำไปสู่การค้นพบอะไรใหม่ ๆ ที่น่าทึ่ง เหมือนกรณีมะเขือเปราะวันนี้ก็เป็นได้ค่ะ